เบอร์เกอร์ ถูกหวยปะเนี่ย มีเบอร์เกอร์หลายสีเต็มไปหมดเลยอะ กินแล้วนึกถึงเบอร์เกอร์คิงเลยอะหรือว่านี่จะเป็นรสชาติที่เราตามหามาเนิ่นนาน แซ่บอีหลีเด้อ อร่อยถูกใจสุดๆเลย ฉันกินชิ้นแรกหมดแล้ว ไหนสีชมพูจะอร่อยไหมนะ จะชิมแล้วนะไม่ผิดหวังจริงๆอร่อยมาก ยังเหลืออีกก้อนสินะ เอาอีก ต้องเกิดเรื่องแน่เลยฮะนี่มันของฉันเฮ้ยเอามาของฉันไม่ให้พวกเธอหยุด ว้าว นี่มันกล่อง Happy Meal นี่อย่าเพิ่งทะเลาะกันเลยนะช่วยกันเปิดกล่องดูดีกว่า เฮ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะขอดูข้างในหน่อยนะ <gasps> เหลือเชื่อเบอร์เกอร์ช็อกโกแลตยักษ์เหรอกำลังอยากกินอยู่พอดีเลยอ่ะก้อนเบอร์เกอร์แบ่งกันกินอร่อยดีนะ ฟินสุดๆละลายในปากเลยอ่ะ สมานฉันท์กันได้สักทีนะพวกเธอเนี่ยนั่นกล่องอะไรอ่ะเฮ้ฉันว่ามันกินได้นะลองชิมดูมะ ก็ได้ กินเลยก็ได้ก็ได้ ว้าวกินได้จริงๆด้วย รสชาติก็ไม่เลวเลยนะ เกิดเรื่องแล้วฮะนี่มาเสียงอะไรอ่ะ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ จุ๋ยว้าว ฉันไม่รู้เรื่องนะจริงๆไหนๆก็ไหนๆแล้วขอจิ้มกล่องหนึ่งแล้วกันนะตามสบายนะจ๊ะสาวๆว่าแต่มีใครช่วยวาวบ้างไหมเนี่ย เปิดแล้วนะว้าวอมยิ้มเยอะแยะเลย น่าอร่อยจริงๆอ่ะงั้นจบเลยนะ ช็อกโกแลตแสนพิเศษนี่อร่อยสุดๆน้ำลายไหลอ้าวฉันก็ได้ candy เหมือนกันสีรุ้งมาเลยอ่ะเจ๋ง <laughs> งั้นแกะเลยนะ หอก็เล็กๆน่าจะเข้ากับช็อกโกแลตดีนะแม่เทรซี่เธอนี่ดูสนุกสนานอมยิ้มเชียวนะ <laughs> ในทางกลับกัน ตัดภาพมาที่แคลลี่ เมื่อว่าเธอกำลังจะประสบปัญหาการจุ่มยิ่งเล็บยาวๆของเธอนั่นแล้วเยอะ ฉันว่าเธอต้องหาวิธีอื่นแล้วล่ะจ๊ะแคล ฉันน่าสงสารเธอจริงๆเลย ฉันรู้แล้วแค่เท candy ทั้งหมดลงไปในชามแบบนี้แล้วไง ก็ใช้เล็บยาวๆให้เป็นประโยชน์ไงติดมันเข้าไปเลย ทำไปเรื่อยๆ ใก <laughs> ล้เสร็จแล้ว ชะแดน candy nail <laughs> แล้วรู้ข้อดีของมันนะ ก็แบบนี้ไง <gasps> เคลลี่เธอนี่มันฉลาดสุดๆเลยอร่อยจังฉันนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย หอฉันก็ทำได้เหมือนกันอ๋อต้องใช้แบบนี้ เฮลดูดิเธอมีแท่งอมยิ้มให้จับอยู่แล้วจะทำไปเพื่ออะไรในเทร อ้าวเคลอย่าไปแกล้งเพื่อนสิเฮ้ย ก็มันตลกอ่ะ เฮ้อหน้าฉันอ่ะ sorry นะจ๊ะเทร นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ใครจะเป็นผู้ชนะกันนะ ไม่ใช่เทรซี่แน่นอนให้ตายสิ คนสวยก็แบบนี้แหละจ้า ลุยเลยนะ ถึงเวลาหม่ำเลยนะเจ๊ะโห ฮะเน่ ไม่ได้แอมหรอก น้อยจะได้เห็นดีกัน พริกสุดร้อนแรงถึงเวลาแก้แค้นสุ่มลงไป <laughs> น่ามามาก แนบเนียน ไร้พิรุธ สลับฝั่งอย่างรวดเร็ว เป็นไปตามแผน เป๊ะ เสร็จฉันล่ะจะกินเข้าไปแล้วงอมโอ้ตายไฟไหม้ แต่ไม่เห็นจะเผ็ดเลยฮะไหนลองชิมดูสิไม่เห็นเผ็ด ไม่ เผ็ดจี๊ด จี๊ดจ้าเลย ไม่เกลียมเหลือแต่ซาก พอดีฉันชอบจกส้มตำแค่นี้ละสบาย ว้าวแหละล่ะ มาจมเลยดีกว่า โอ้โหน่ากินอ่ะเป็นไงบ้างเทรซี่ อร่อย ฉันบ้าง <laughs> มันก็น่ากินอยู่หรอกนะแต่ต้องมาจุ่มน้ำช็อกโกแลตนี่นา เฮ้ยโชคดีนะเพื่อนสาวสงสารต่อมรับรสของเธอจริงๆอ่ะฮะ มันไม่เข้าอ่ะแต่ฉันมีไอเดียแล้วด้วยชีสซอสขวดนี้แล้วก็บีบโอ้ใช่ เปลี่ยนจากช็อกโกแลตให้เป็นชีสต้องทำให้ไก่ทอดอร่อยขึ้นรวมทั้งโดนัทด้วยหรือเปล่า ไม่มั้ง ตาฉันละสินะ นี่มันส่วนประกอบของเบเกอรี่นี่นาผักสลัด แล้วก็มะเขือเทศทำไงอะสเตซี่สู้ๆเร็วเข้าอยู่ตรงหน้าเธอหมดแล้วเนี่ยนั่นไงจริงด้วย ใส่ชีสกับเนื้อลงไปในเบอร์เกอร์ ค่อยๆทำก็ได้เวลายังเหลืออยู่เสร็จแล้วสวยมาก จะแปลกหน่อยแต่ก็กินได้อะมั้งมันอาจจะฟังดูแปลกๆแต่มันช่วยได้นะฮะสมองเหรอฉันว่าบางทีเธออาจจะต้องใช้มันก็ได้อะให้ ขอบใจนะวาวมาลองกันเลยโอ้มาแล้วก็เกย ใช้ดีๆหน่อยนะออกฤทธิ์แล้วนับถอยหลังนะ3 2มีอะไรเกิดขึ้นไหม โอเค เริ่มมีหวังแล้ว แค่นี้เองเหรอเสร็จแล้วเหมือนจะยากอะเนอะ แต่ก็ทำได้แค่กินสมองคำเดียวเอง ถ้ากินหมดอาจจะมีพลังขึ้นเต่าออกมาก็ได้เนอะ เฮ้ยฉันยังไม่อยากเห็นสเตซี่กลายเป็นเดอะฮักหรอกนะ กินแค่อิ่มท้องก็พอละมั้ง หม่ำแล้วนะ แซ่บอีหลีทำหน้าที่ดีมากว้าวเธอด้วยนะจ๊ะสเตซี่ในที่สุดก็กินจนได้อะเอาละกินให้ตามสบาย อร่อย น้ำพุช็อกโกแลตเจ๋งไปเลยโอ้ยฉันได้แต่ของอร่อยอะ จุ่มลงไปเยิ้มๆเลย ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จ้ะโอ้ ลูกตาหน้าเขียวเพลินนุ่มหนึบหนับ จัดไป ต่อไปอย่าลิ้นหนอน <laughs> ลงไปเลยสวรรค์ชัดๆดูน่าอร่อยอ่ะ ตาฉันล่ะ อุ๊ยตายขนมที่มีช็อกโกแลตเคลือบอยู่แล้วอ่ะ ด็อกเตอร์เคสออกโรงฮะ ได้เวลาค้นคว้าวิจัยช็อกโกแลตสายพันธุ์ใหม่ สุดพิเศษดูให้ดีนะ ดึงออกมา เสียบลงตรงนี้ ระวังไม่ให้หก ใส่ลงไปในตู้เย็น แล้วก็รอเวลาเรียบร้อยแล้ว ไอติมช็อกโกแลตเลิศเป็นไงการคิดค้นสุด perfect ขอเพิ่มอีกหน่อยง่ายเกินนะ จัดเต็มไปเลยแบบนี้ เธอไม่มีวันได้ลิ้มลองหรอกอย่า งั้นต้องเติมส่วนผสมพิเศษ ขี้งกดีนะ ช็อกโกแลตระเบิดไม่ของหวานของฉันโดนทำลายซะป่นปี้เลย ทำไมมาถึงมีน้ำพุมาอยู่ตรงนี้เอาไว้ชุบของหวานนี่เองอะจริงด้วย เอ๊ะจะเอาอะไรชุบดีอะต้องสตรอเบอรี่อยู่ละหรือขนมดีอ๋อคิดออกแล้ว โอมเพียงโดนัทไหนลองอีกทีอมยิ้มแตงโม โอ้โหเจ๋งมีอีกไหมส้นสูงเหรอโอเคเริ่มเลยแล้วกันนะ ค่อยๆชุบทีละอัน ไม่รอละจุ่มแตงโมเลยละกันชุบให้ทั่ว แจ๋วน่ากินมากเสร็จแล้วอร่อยแง่ กัดแล้วนะ หวานชื่นใจ หยุดนะวาวห้ามแอบกินของชาวบ้านเด็ดขาดเลย เฮ้ยจุ่มต่อแล้วนะน่ากินมากต้องอร่อยหอแง จะว่าไปก็สงสารวาวเหมือนกันนะเนี่ยฮะ เฮ้ยฉันโกรธและฉันโกรธอ๋อ อย่ามัวแต่เสียเวลาฉันคิดแผนออกแล้วฮะใหญ่สเตซี่ ส้นสูงชุบช็อกโกแลตก็น่ากินดีนะ โอ้โห น่ากินมากจะกัดแล้วนะ พร้อมแปลงร่างป่าซูซ่าใช่จ้ะใช้แอปเดียวกับเธอเลยปลาดิบชุบช็อกโกแลตเนี่ยนะไม่ไม่ไม่ สเตซี่อ๋อใหญ่ว้าว <laughs> สะใจชะมัด พวกเรานะรักช็อกโกแลตใช่ รอบนี้ฉันได้อันเดียว โอ้ ส่วนฉันน่ะเหรอจัดเต็มกองเป็นภูเขาเลยฉันก็อยากได้แบบนั้นบ้างอะ ช็อกโกแลตคือที่สุดอะจัดเรียงให้สวยงามน่าหม่ำ เอาละเริ่มแผนการได้อย่าให้เหลือนะ หอคอยช็อกโกแลตถือกำเนิด เรียบร้อย จากนั้นก็ นี่ช็อกโกแลตสีขาวสุดยอดไปเลย น่าอร่อยสุดๆหอคอยสุดอลังการ ว้าว จินตนาการช่างล้ำเลิศ ถึงเวลารับประทานแล้วค่ะ แค่คำแรกก็ชื่นใจอะหวานเยิ้มฟินฝุดๆ ที่ฉันบ้างนะ ตั๋วทอง ไม่อยากจะเชื่อเลย ทองไหลมาเทมา ฮะเลิศกว่าฉันอีกอะ ขุมทรัพย์มหาศาลเกินคำบรรยาย <laughs> ยูฮู เนี่ยจ๊ะหัวเราะที่หลังน่ะดังกว่าเฮ้ย มีความสุขเหลือเกิน ฉันก็อยากได้บ้างอะ ชีวิตเศร้าอะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมกันนะเพื่อนๆ ไว้พบกันใหม่ใน episode หน้า ในระหว่างนี้อย่าลืมกด sub แล้วกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ของเรา รู้นะว่าไม่อยากพลาด งั้นกดเลย งั้นบ๊ายบาย <laughs>